พบกันอีกแล้วทุกคน GadgetZone ยินดีให้บริการ วันนี้ลูกค้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเครื่องถึง สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยนี่การ wrap รอบตัวเครื่องนะคะ เป็นการป้องกันรอยขีดข่วนจากฟิล์มกันรอยรอบตัวเครื่องแบรนด์ Deep Tech สาม เอ็ม นะคะ ตัวนี้เป็นกันรอยรอบเครื่องแบบ สาม เอ็ม ตัวเนื้อฟิล์มตัวนี้นะคะ จะเป็นด้านผิวเรียบนะคะ สีก็จะเข้ากับเครื่องมากนี่ เข้าสุดๆ เนียนตาสุดๆ กันรอยขีดข่วนมั่นใจนะคะ และนี่นะคะ ต่อไปจะเป็นการติดฟิล์มหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็น Everman รุ่น เอฟ เอฟ สอง เอ็กซ์ Corning Glass นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปี จะเป็นแบบ Privacy นะคะ ป้องกันความเป็นส่วนตัวทั้งสองด้านเลยนะคะ ซ้ายขวา กันรอยสองด้านเลย และอย่างสุดท้ายนะคะ ลูกค้าเลือกติดเลนส์กล้องด้วย กันรอยเลนส์กล้อง sapphire พร้อมกรอบช่วยติดตั้งนะคะ ของแบรนด์ ยู อาร์ อาร์ นี้สวยเนียนเครื่องมาก สวยมาก กล้องสองเครื่อง เครื่องสองคนสุดๆนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับสินค้า สาม อย่างที่ลูกค้าเลือกติดและไว้ใจกับ GadgetZone หากท่านใดสนใจติดฟิล์มกับเรานะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ มีทั้ง สาม สาขา สาขาแรกนะคะ นวมินทร์เจ็ดสิบ นะคะ สาขาที่สอง เดอะมอลล์บางกะปิ และสุดท้ายสาขา เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ จะมีพี่ๆช่างคอยให้บริการ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย